จัดใหญ่ก็ไอ้โต้ลมหนาวตีนภูบ่
ใจกว่า
เอาแท้เลยเลยจังเดือน
โอ้มาสวัสดีครับพี่น้องครับ มาถึงแล้วนะครับ งาน เอิ้นงานยังก่อ ฟ้าสางที่ตีนเขื่อนนะครับ ของอาจารย์เซียงเพ้วสกลนครนะครับเนาะ มาถึงแล้วครับหน้างานแล้วครับโอ้บรรยากาศยิ่งใหญ่มากครับ สุดยอด สวัสดีครับ สวัสดี FC รถแห่สายชวดวันทัวร์ครับ วันนี้เราอยู่กับวุธ กาฬสินธุ์ครับเช่นจังครับมาหอดแล้วครับพี่น้องครับ อยู่ไทยก่อนนี่ อำเภอน้ำอูนนะครับแม่นบ่น้ำอูนมา
อำเภอนิคมน้ำอูน
งานอาจารย์เซียงเพ้วกันครับนี่ครับบรรยากาศเขาจะพาไปเบิ้งนะครับเนาะ มาหอดมาเมื่อไหร่ในวุธ กาฬสินธุ์ เมื่อคืนกินน้ำกันเนี่ย
กินกัน
กินกันก็ถามกันครับ
ทำกันนี่อย่างนี้
ครับมาจากวุธ กาฬสินธุ์ก็มาห้องเพลงเนาะ ห้องเพลงครับวันนี้จักเพลงเอา แล้วเขามาสอดแจกเลย มันจะลอยกูเพลงกันบ่
สดแจ้ง
เดี๋ยวมาจักเพลงมาเนี่ย
ก็ หาเพลง7เพลง
ครับพี่
หาเพลงพอบ่ครับ
10เลยเนาะ
10
เดี๋ยวไปนำรวจ พบกับผลงาน100เพลงรวดเรื่องสิ
ครับผม
มีเพลงยังไงพวกนี้วาสนา เรื่องของวาสนาเพลง
ใจพร้อมหัวใจ
ใจว่าหัวใจ
กันบ่อยู่
กันมาอยู่ครับ3เพลงนะครับ ของค่ายจอห์นนี่มิวสิกเลยครับวุธ กาฬสินธุ์
ครับ
สิขึ้นทำการแสดงมืออื่นครับเอ้ยมาแรง เดี๋ยวบรรยากาศไป บรรยากาศเท่า นี่ครับโอ้ของขายเพียบเลยครับ
ยามแรงนี่หนาว
นี่ครับเรามี รถมาขายของครับบรรยากาศนะครับเนาะ สุดยอด เอาแรง ครับมีขื่นอยู่บ่วะใช่ขอบตัวด้วยบ่
จังหวะเด้อ สิได้ผู้นี้แต่นี้ขึ้น 3G ไหม
3 ปีแล้วแล้วครับพี่น้องครับบ่ได้ครับ
Wi-Fi ไม่ถึงนะครับแถวนี้
บ่ได้ ไลฟ์สดออกแต่ถ่ายคลิปเอาเนาะไปจังไปอัปโหลดที่หลังเอานะครับบรรยากาศ พูดขึ้นร้องเพลง ไปได้รับเปียกคือบ่นี้
เรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
ขายได้อยู่เนาะ
ครับ
ว่างๆกับวุฒิเด้อครับเด้อลาบเปียก
ฝาก
เขาสิ
เป็นกำลังใจนำครับผมรับเองนะ
รถสิขายแนวใหม่อีกเลยครับ
ขายยัง
ขายลาบเนื้อนำว่าซั่น
ครับ มีเนื้อมาเสริมจักหน่อยครับ
อ๋อนอกจากลาบเป็ดก็จะมีเนื้อเนาะ
ครับมีเนื้อ
โอ้ผมลำซอยจุ
ครับ
ดีๆมีหลายอย่าง
ครับ
เอาซื้อขามาหอยหน้าให้เขา
แต่สิเฮ็ดให้พี่ปูกินก่อนครับกลับบ้าน
แม่นบ่ เดี๋ยวสิไปชิมเบิ่ง สิไปชิมเบิ่งสูตรวุธ กาฬสินธุ์ ลาบเป็ดก็เคยชิมแล้วอยู่เถียงนาเนาะ เหลือแต่ลาบซีนของวุธ กาฬสินธุ์
อันชิมตอนนั้นเข้มเลย
เฮ็ดทั้งเป็ดทั้งเนื้อเลย
สองอย่าง มีสองอย่างครับทั้งเป็ดทั้งเนื้อ แซ่บคือเขา ลูกค้าก็หลายอยู่เนาะ
ก็ครับก็แล้วแต่มื้อครับ
หลาย เดี๋ยวต้องมือ แต่ก็พอได้อยู่ อยู่บ้านเจ้าของ บรรยากาศนะครับโอ้
เจ้าของงานยางคนวัวอยู่นะครับ
แต่อาจารย์เซ็กซ์ใช่ไหม ฝากยัง
เพลงฝากงานนำ
เที่ยงยังครับเอาฝากมาใกล้ๆ
เผื่อมีงานอยากไปซอยนะครับโทร
ติดต่
ได้ครับผม
องาน
ครับ
เอาบอกเบอร์โทรเพิ่น บอก FC เพิ่น FC โทรหา
098ครับ2206030ครับ
โอ้ติดต่อวุธ กาฬสินธุ์ไปช่วยการใช้งานอะไรเด้อครับเด้อ FC วุธ กาฬสินธุ์ครับ
กันเองครับ
กันเองราคากันเองครับ
ครับ
มาแต่ได้ค่าน้ำมันก็ไปเบิด แต่มีเราไปอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะไปหา ได้ละได้ละโอ้
ย่างอยู่พุ่นน่ะ
ไป สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับนี่ครับมาฮอดแล้วครับ
สวัสดีพี่น้องเท่าที่เข้ารบราคาแพร่พี่น้องครับประกาศเชิงชุ่มกุบาลประตำหนักผู้พันกูเมือง งามเรื่องน้องหาแร่ตราการปราสาทเพิงสวยสุดเสียงสาผู้ไทยทินมันในพุทธธรรมครับและนี่คือคำขวัญของพี่น้องเท่าเช่าจังหวัดสกลนครครับภาพตอนกระทรวงบรรยากาศของรายการช่องไอ้ผู้ค่อยเสียงมือนี่ครับมีโอกาสมาเยี่ยมยามทางข่าวช่องผมเสียงเพียวเมืองสกลนครกับบรรยากาศตอนนี้เราอยู่กันที่จุดจัดงานฟ้าสางที่ตีนเขื่อนแคมป์มิวสิกเฟสติวัลโววันครั้งที่1นะครับณบ้านห้วยเหล็กไฟไทยเจริญพี่น้องครับอย่าลืมด้วยนะครับลมหนาวมาแล้วมากางเต็นท์รับลมชมดาวโตลมหนาวตีนเขื่อนน้ำกันมือนี้พอๆกับสวิตมากไม่หลายท่านว่าสิเป็นนะครับไอ้ไงเฮาจอนนี่มือปราบจอนนี่ค่อยเสียงพร้อมด้วยเจ้าของบทเพลงยังฮักเธอเสมอนะเจ้า นะครับ จ่าหลอยแฮนรี่กูแคนนะครับวุธ กาฬสินธุ์ระมินต้นแก้วสาธิตตายตำนะครับเมคอภิสิทธิ์นะครับหลักการที่งานดาวเรื่องแบนและศิลปินอีกหลายท่านพร้อมในการจวดเดอะสนิททุกชีวิตนะครับพอๆกันแท้แน่นอนเหมือนน้องเช่นจังกามานะครับแท่นก็ก่วยกามาบอบุนะครับผม <laughs> นะฮะหลายท่านก็เหมือนพอๆกันแท้แน่นอนพี่น้องครับบรรยากาศในงานครับ
สอดแจ้งมาครับนี่
สอดแจ้งจังปังครับ
โอ้ยคือมีไกลเนาะ
โอ้ ข้าได้อ่านพี่นี่สอดแจ้ง8 โมงเช้ากับผมปีกายพ้นลงพ้นช่องค่อยเสียงรู้สึกวันตายยืดตึงๆอยู่ตัวครับผม
เนี่ย ยังห่างครับ
ห้าความครับผมสอรี่สอนแบบบริโนอนครับผมเพราะว่าอยู่หนาหาดนี้วันไหนครับผมมวนหลายครับผม
นะ มัวอะไรเอาไปอยู่จะเดียดออก
นะฮะ บรรยากาศแมนครับ
นี่ครับบรรยากาศมาแล้วครับเริ่มมาเลยครับโอ้
มาพี่น้องเด้อนะครับมาตุ่มร่วมกัน
บรรยากาศกว้างขวางครับงามครับ ล้อมรอบด้วยน้ำ
แม่น้ำครับผมเขื่อนน้ำอูนครับตรงนี้ครับ
แม่น้ำ
บ้านห้วยเหล็กไฟท่าเจริญผังหนึ่งอำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนครมาตุ่มมาโฮมมากินข้าวแรงมารวมพักแพงแบ่งปันน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อจัว
งานเริ่มจะม่วงครับงานครับ
17 นาฬิกาดนตรีขึ้นครับ
โอ้ สอดแจ้ง
วุธ กาฬสินธุ์ปาล์มโฟกซ่องปาล์มสอดแจ้งสองคนยาวตั้งแต่ 17 นาฬิกาถึง 1 ทุ่มฟังเพลง ผ่านไป2 ป
นี่
ที่เทล โอ้ยเทียบงานซ้ำ
เทียบงานนี่ครับมาหอดแล้วครับพูดก็
อ้าววันนี้วุธ กาฬสินธุ์ครับ
มาหอดแล้วครับมาหอดแล้ว
ครับผมมาถึงแล้วนะฮะ
อยากเรียนแล้วมาสันเรียกเราว่าสันเวทีอยากเรียนมาสัน
พี่น้องครับ ได้แล้วครับเดี๋ยวจะมาเครื่องฟันมากจวดจัดฟันบึมกันเลยครับผม
ทดสอบระบบกันนะครับเนาะ
ครับผม
ฮะมาครับมาหลาย FC
จวดได้เต็มที่ครับผม ครับผม อยู่นี่ครับโรงท่าน บ่แม่นะครับผมโรงรับประทานอาหาร
ราคากระเดียง กับแก้ม
ครับ
โอ้สวยงามครับบรรยากาศมาแรงสวยงามครับ มาแรงมาถ่ายเบิ่งอีกแล้วครับเนาะแบบสวย
ครับผม
เบิ่งไฟเบิ่งแสง
เบิ่งไฟเบิ่งแสงครับผม
บรรยากาศกลางเต็นท์ลมเย็นสบายเลยขนาดเที่ยงๆเลยยังเย็นครับอากาศลม
จวดจัดฟ้าลมกัน ครับผม กลางคืนหนาวนะครับบอกพี่น้องกันกลางคืนอากาศเย็นมากๆนะครับเมื่อคืนผมนั่งกินเบียร์กับทีมงาน2 คืนซ้อนแล้วนั่งกินต่อบ่ได้ครับผม
หนาวแห้งโอ้ย
มันหนาวมันเย็น อากาศเย็นครับลมหนาวว่อยๆ
เตรียมเสื้อกันหนาวครับเตรียมโฮมไม้หลาย
พัดหอยแว่ๆครับผม มาแรงมาฟังล่ำลงกันค่ะ บัดนี้นั่งสิกาเป็นฮอลโอ้ย
เทียบยากนะ
มันงามเออนี่
ภาพเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ
ครับผมเชิญครับ
ตายนะครับ มาแรกอย่างสวยงามครับพี่น้องครับ นี่ครับเวที เดือดก็ยังเย็นอยู่เลย นี่ครับเวทีครับ เวทีกลางนะครับเวทีการแสดงนะครับนี่ก็มอง สำหรับนั่งชมคอนเสิร์ตนะครับเนาะ ของคุณก็จะมองกลางเต็นท์ครับ กว้างขวาง มีกระโซนอาหารเนาะ เดี๋ยวมาแรกเข้าสิมาถ่ายเบิ่งอีกครับพี่น้องครับ ไปใช้เข้ามาเนี่ย จังว่าจังสิถ่าย แดดอ่อนๆจังสิถ่ายอัน มินิซีรีส์นะครับ Backpacker นะครับเนาะ วุธ กาฬสินธุ์เขาสากน้ำครับ นี่เอามาตอดนี่ มินิซีรีส์ครับ เดี๋ยวมาดูว่าวุธ กาฬสินธุ์จะรับบทอะไรนะครับ เลยมาพอกันเลยจับถ่ายในจังหน่อย หลักฐาน คนก็จะเริ่มทยอยมากนะจังหน่อยนะครับก็จะเตรียม เลื่อนนี่ละ ไป หาหมองอยู่หมองเสากันครับ หาห่มครับไม่มีห่มเลยครับ แต่กับว่าแดดไปได้ดอกลมมันเย็นอยู่ นี่ก็โซนอาหารนะครับเนาะ โซนอาหาร ของเราโอ้ ครับห้องน้ำห้องท่ามีครบครับ บรรยากาศ ฮะ แล้วตอนเย็นจะมาถ่ายภาพบรรยากาศ ตอนที่เขาเปิดไฟนะครับ ให้เบิ่งอีกครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับเนาะนี่ครับ สุ่มรถโบราณรถขาย มาล่านะครับรถ ขายของครับนี่ครับเป็นสุ่มเป็นสุ่มเลยครับ นะ เดี๋ยวฝากติดตามนะครับเด้อมาแรกนะถ่ายให้เบิ่งอีกไหมครับบรรยากาศสดๆหน้างานนะครับ วันนี้เรามาถึงแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ